โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Blockman GO นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับที่อยู่กับคุณสกายแล้วก็อยู่กับเบลครับผมเย่
เย
เย
เย้
้
เย่ซึ่งเราอยู่ในมินิเกม
้
NightatSchool นะครับคืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนะครับผมมินิเกมนี้สามารถเล่นได้สี่คนซึ่งเราอยู่กันสี่คนพอดีนะครับเป็นมินิเกมไขปริศนาแบบสยองขวัญนะครับให้เรากับเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันไขปริศนาเพื่อหนีจากโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเดิน
โอเค โอ้พี่นำสิ
ไปกันเลยครับ
อย่างแรกเลย
เสื้อม่วงนำฮะ
เฮ้ยอย่างแรกเราต้องเก็บ
กุญแจครับ
อุ้ยทำไมมันมีเสียงด้วยอ่ะแบบ
ประแจ
เฮ้ยเฮียตกใจ
อุ้ย
เออแบบ
ครับผมเปิดประตูเอง
จะเปิดประตู ไป
เฮ้ยอย่างเงียบสิ
อ่า
<laughs> อย่างเงียบสิ
เปิดประตู
เลย ปิดประตูปิดประตู
กลัว
เอ้า
ไปไปไหนดิ
เราไปห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
ผมไม่ปวดฉี่อ่ะพี่ไม่เข้าไปได้ไหมอะ
ผู้ชายเข้าไปเลยหนุ่มๆเข้าไปเลย
เราขังเขาไว้เราขังเขาไว้
โซนแรกนะครับเราจะต้องหาเอ่อเทียนก่อนใช่ไหมเราต้องหาเทียนใน
เขา ใช่แล้วฮะ
เทียนอ่ะพี่
ห้องน้ำ
ใช่หาเทียน
ซึ่งเทียนจะอยู่ตรงโซนนี้แหละ
อ๋อ ไหนเอ่ยมันจะไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม
ห้อง
เฮียตกใจ
เหมือนจะสุ่มมั้งเทียนอะ
น่าจะสุ่มนะ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้นี่ไงจู่ๆประตูก็ดัง
มัน เวลา เวลาหยิบอะไรมันจะแบบทำให้ตกใจมากเสียงอะ
มันปั้ง
โอเค
ประตูถูกล็อก
ไป งั้นเราไป
ไปไป
ทางนู้นเลยดีกว่า เราต้องไปทางนู้นอ่าอันนี้มันจะ
โห
ตรง
แต่ละห้องอ่ะเราต้องเข้าเข้าไปเข้าไปดูรหัสรหัสผ่าน
เนี่ยไม่เข้าได้ไหมอะ
ไป ไม่ได้เราต้องเข้าไป
ที่ต้องแก้ปริศนาเหรอ
ต้องเข้า
ใช่เนี่ยเห็นประตูด้านหน้านั้นไหมนั่นแหละเราจะต้องรับรหัสผ่านตรงนั้น
เรากำลัง
ประตูสนิมขึ้น
อ่านี่ไง อ่าอันนี้ก็คือมันจะประมาณว่าให้เราบวกเลขหกบวกสามได้เท่าไหร่ฮะเบลคุง
นี่ไงล่ะ เก้าครับ
เก้า บี ก็คือว่ามันอยู่อันที่สองถ้างงก็เดี๋ยวรอรอดูแล้วกันว่ามันคืออะไรเก้าใช่ไหมโอเคเก้า
ครับ เก้า
อันที่สองคือเก้า
ห้องนี้มีอะไรไหมอ่ะ
นี
ไป่ เก้านะ บูเบล
นี่นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
ไปเปิดผ้าม่านเด้อ
สี่ ไป
ไว้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่อายซื่อ
เฮ้ย ใครอะมึงใครอะ
สี่ อันที่สามคือสี่อันแรกเท่าไหร่เก้าเก้าเก้าสี่โอเคไป
สี่ เก้าสี่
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 เรารีบเรารีบไปดีกว่าพวกเรา
ผมว่านะเราไม่ซวยหรอกแต่ตาเราจะบอด
เราจะตายกันหมด
เมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วพี่ผมเข้าไปดูแล้ว
นี่เก้าสี่
เก้าลบหนึ่ง
เก้าสี่แปดเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดอันแรกเป็นอะไรเอ่ยเราต้องดู
อุ้ยแล้วมันจะมีเหมือนเหมือนเมื่อกี้อีกไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หรอก
ไอ้
เฮ้ย
โอ้ยไม่
เหี้ย
เฮ้ย
คือ อ่าเล่นดีๆหน่อยตาจะบอดแล้ว
เฮ้ย
มีแต่แสง
อันนี้นี่นี่เจอแล้วเจออันแรกแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อันแรกคือห้า
เก้า ห้าเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดสองใช่ไหม ห้าเก้า
ห้าเก้าสี่แปด
ใช่
สี่แปด อ่าห้าเก้าสี่แปดเดี๋ยวกดให้
ใส่เลยฮะ
ห้าเก้าสี่แปดโอเค เฮ้ย
โอ้ยประตู
เซอร์ไพ รส์
อะไรอ่ะไม่เข้าได้ไหมอ่ะ
ต้องเข้าเข้ากันหมดฮะ
ต้องเข้าอ่ะ แล้วนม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 เข้าเลย
พี่ มันมีจดหมายด้วย
อะไร เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เมื่อสัตว์ประหลาดหลับโปรดอยู่ ควายเอสอย่าปลุกมัน โอเค
เออกูไม่ปลุกหรอก
อย่าปลุกมันไป อันนี้
มี
เราจะไม่
คือเราต้องเอาเทียนไปวางนะครับทุกคน
จดหมาย
ใช่วาง แล้วเราก็จุดไฟ อ่าช่วยกันจุดเร็วทุกคน อ่าเอาแล้วเฮ้ยเอา
พี่พี่พี่
ทีที
แล้ว
ทียืนตรงกลางที
อูดู
ให้ฉันไปห้องน้ำไฟดับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป
ไปยืนตรงกลาง
เฮ้ยมึงกันเชิญกูทำไมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยไปอันนี้นี่นี่นี่กุญแจ
อย่าเพิ่งเปิดประตูออก
กุญแจเปิดบันไดอ๋อบันไดตรงนู้นทางที่เราเพิ่งเพิ่งผ่านมาอุ้ยทำไมตามัน
โอ้
วิ่งออกเห
แดงอะ
ตาแดงอะตาแดง
รอ
รีบ
แดง
วิ่ง
ไปเดี๋ยวพี่
ก้มมองพื้นแล้ว
พี่ไม่กลัวเหรอ
วิ่งกลัวดิวิ่งอุ้ยเด็ก
พี่
โอ้
เด็ก
ไม่เห็นแล้วไม่ต้องพูด จะพูดทำไม
กูวิ่งเฮ้ยรอด้วยโอ้ยวิ่งกันโคตรไวเลย
เฮ้ย
เปิดประตู
โอเคโอเคกำลังเปิด
โอ้ย
เออเปิดแล้วเปิดแล้วเอาเอา
กำลังเปิด เปิดเปิดเปิด
โอ้ย
ทำไมไม่เปิดล่ะ
เปิดเปิดให้แล้ว
ขายแล้วไป
รอรอนะ
มาแล้ว ไป
โอ้ย
เร็วทุกคน
พี่มันคนโคตรดังเลย
ไม่อยู่ละเด้อ
เร็ว
อุ้ยวิ่งไม่ไป
รอ เฮ้ย
ทุกคนอยู่
ข้างล่างน่า
กลัว
ไหนอะ
กลัว
หนูก็กลัวหนูก็กลัว
โอเคเราต้องไปทางนี้ก่อน
ซ้ายเหรอ
โอ้โหทางโล่งๆเห็นแล้วใจสั่นเลย
ใช่ เฮ้ย
ว่าใจมันกระสับกระส่าย
เบาๆนะ
จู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 
ประตู
เอายัง
ประตูนี้ล็อกเหรอล็อก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
อยู่ไหน
ไป
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ไป
สเลเดอร์แมนเหรอ
เรา เข้าประตูนี้ก่อนประตู
ประตูประตูซ้ายมีไหมล็อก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 
ล็อกล็อก เอาไงอ่ะ
ต้องวิ่งไปหามันใช่ไหม
ไม่ได้เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้วไป เอ้าอยู่ไหนกันเอ้า
พี่พี่ประตู
โอ้
ประตูมันล็อกอ่ะ
มันตะปบหน้าเราอ่ะ
เรา เฮ้ยใครเคาะประตู
มึงเคาะทำไม
เขาอยากให้เปิดประตูให้เปล่า
มี เฮ้ยมีคนอยู่เหมือนเราหรือเปล่า
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กุญแจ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 
หยิบ
เก็บกุญแจ
กุญแจ กุญแจสนามบาสนี่ไง
หยิบดิ หยิบดิ
เลยใครเลยใครเลย
กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังไขใจเย็นๆ
พี่ใครเร็วพี่
กำลังไขอยู่ใจเย็นเฮ้ย
โอ้ยอย่าเคาะ
เฮ้ยไปไป
ไป ไป
ไป
ไม่อยู่เด้อ
ไป
ลงยิมลงยิม
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
โอ้ย
เราเราไปทางซ้าย
นี่ประตูเปิดประตูมันเปิดตรงนี้
เราต้องออกจากโรงเรียนนี้ ไปเร็ว
ใช่คุณออกตอนนี้เลย
โอ้ยเหนื่อย
โอ
เหนื่อย
้
เออแต่เหมือนมันไม่ได้ออกมานะมัน เออ
โอ้โห
เรา เราต้องไปอีกตึกหนึ่ง เพื่อ
ตึกไหน
ออกนี่ตึกข้างหน้าเนี้ย
ที่มีคนเปิดไฟไว้อะเหรอ
เฮ้ยมัน
เขาเปิดไฟรอ
ใช่
โอ้ยแล้วเปิดทำไมไม่กี่ห้อง
เราด้วยอ่ะพี่
เฮ้ยมันดับแล้ว
เฮ้ยเฮีย
ใครปิดไฟ
แล้วมันมีห้องที่มันแดงๆด้วยอะ
ไออาจอาจจะมีคนอยู่ก็ได้อาจจะมีอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เอาทีหายทีอะ
อยู่นี่อยู่นี่
อาที่อยู่นี่
จานเหรอ
อ๋อ <laughs>
แต่ทำไมมันรกจังเลยอ่ะพี่ดูดิ
เบล
ไม่รู
จากใจนะหมวกเบลโคตรใหญ่เลย
้ เออ
จริง
อะไรอ่ะมีลูกเจี๊ยบอยู่ข้างบนด้วยเหรอ เปิด
นกหรือเปล่าล่ะ
นกนก
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยขนลุกอ่ะ
ใครมันสวดมนต์อะไรแถวนี้ครับท่าน
อันนี้อ๋อเราต้องหารหัสเหมือนเดิมครับ
เอ้พี่นี่นี่นี่ข้อความมันนี่เอ๊ะเลื่อน
ครับนะ
ไหน
ตู้นี่ C เท่ากับสาม
โอเคสาม อะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันวางหนังสือถูกย้าย
สามสาม
ฉันวางหนังสือ
อ๋อ
ย้าย
ถูกย้าย
ตะกี้ไงเราเผลอเลื่อนไปก่อนละ
ไปไหน
ย้ายไปไหนไม่รู้เฮ้ยใครวิ่งอ่ะ ประตูล็อก
ใคร
พี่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 เข้าไปแทนได้ไหมอะพี่เข้าห้องน้ำไปแทนได้ไหมหนูไม่เข้าอะ
อะไร ทำไมอ่ะมันมันมีอะไรอุ้ยอ๋อเบลเบลกลัวหุ่นนี่ใช่ไหม
ไม่เอาอะมันยิ้มมันยิ้มแบบมันยิ้มเป็น
พี่ สิ เฮ้ยเฮีย
อะไร
มันยิ้มกระชากใจอยู่ตรงเนี้ย
ตกใจหมด เฮ้ย
เราอยู่ข้างนอกนี่แหละเบลคุมหน้าคุมหลัง
เฮ้ยพี่ดิม จอจอมันฟ้าพี่
อยู่ด้วยสกายอยู่
อะไร
จอเป็นจอฟ้า
ด้วย
ท้องฟ้าทำไมกูไม่ดูกูจะดูรหัส
มาดูดิ จอฟ้า
รหัสอยู่ไหน
พี่ตรง
กลัว
หน้าตรงนี้หรือเปล่าพี่พี่มากดดูในในคอมอะ
ไหนตรงนู้นนะ
ดูสิ เนี่ยในคอมที่มันในนั้นอะที่มันเป็นขาวดำอะ
ผมไม่เห็นอะไรดังนั้นเดี๋ยวผมไปดูให้
ลองกดตรงจอดู
เฮ้ย เฮ้ย เก้าลบหนึ่งไปไอ้ไอ้ยาเอากูไปด้วย
อะไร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 กัน
เก้าลบเก้าลบหนึ่งได้แปดแปดแปดเอาเมื่อกี้มันบีหรืออะไรวะ
แปด แปด
ชิบหาย
ช่างมันถามตัวอื่นก่อน
ดีหรือเปล่า พี่ตรงตรงผมเจอจดหมายอะเขาบอกว่า
ทำไมน้องแมวตาแดงอ่ะ
ฉันเห็นครูซ่อนอะไรบางอย่างอยู่หลังรูปปั้น
เฮ้ยมีแมวด้วยนะ
เพราะว่า
น้องว้าย
น้อน
อะไรอะไร
มีจดหมาย
ดีเท่ากับห้า
เก้าเก้าลบสี่ห้าเออ
ห้า
ดีเท่ากับห้า
โอ้ดีนะพวกเราฉลาดพี่มันนั้นมันนั้นเราตายแล้ว โอ้โหห้องนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำไมมีอะไร
อ่ามันมีโปรเจคเตอร์เหมือนจะทำงานอยู่นะพี่พี่พี่เปิดไหม
ได้ได้
เฮ้ย
เออนี่ไง
ด้วย
B B เท่ากับเจ็ด
หกบวกหนึ่งเจ็ด อ่า
B เจ็ด
แสดงว่า
แปดเจ็ดสามห้า ได้ไหม
เจ็ดสามห้า
น่าจะได้นะ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวพี่ประตูมันสนิมขึ้นต้องรอหน่อย
นี่ไงแปดเจ็ดสามห้า
แล้วคุณสกายอะเอาคุณส
เฮ้ย
เอาไปแล้ว
กายอยู่นู่น
ไปคุณสกายลูก
ไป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 
วิ่ง
เราเราเรา
ไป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 นำแล้วขอนำขอนำ
เอ้ยแป๊บนึงพี่เจค่อยๆเดินดีกว่าค่อยๆเดินก่อนเดี๋ยวเราเสียงดัง
อ่ะอ๋ออ๋อได้ได้ได้อ่า
เราเสียงดัง
โอ้โห
อันนี้แหละคือเขาวงกต
เขาวงกุด
วงกตเขาวงกต
กด
อ๋อ
นี่แหละเราต้องไปให้ได้
พี่ผม ผมผมมันแสงข้างบนนั้นด้วยอ่ะ
สิ่งแรกเลยคือเห็นตรงนั้นไหมสัญลักษณ์สีเหลืองเราต้องไปเปิดไฟ
อ่าเพราะงั้น
สกัดเอา
เราต้องไปกัน
ไป
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่แล้ว
เกาะกลุ่มกันไว้นะเกาะกลุ่มกันไว้
แล้วแล้วมันออกทางไหนอ่ะ
ก็มันเป็นเขาวงกตอะ
เอ็ดมั่ว
เกาะกลุ่มกันไว้
แล้วเราต้องเปิดไฟก่อนหรือออกไปทางเขาวงกตก่อนนะพี่
เราต้องไปเปิดไฟก่อนเพื่อที่จะเปิดประตูใช่ไหมเบล
ๆเปิดไฟ ใช่ฮะแต่มันรู้สึกจะเป็นลิฟต์มั้งถ้าจะโอ๊ะโอ๊ะ
นั้นเดี๋ยว
อ๋อเอออะไรเบล
โอ๊ะโอ๊ะ ป่าป่าป่าผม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 สะบัดหน้าสะบัดสะบัดหน้าหนีหนี
ตกใจหมด
นั้น นั้นเดี๋ยวผมไปรอที่ประตูนะพี่แล้วพี่เปิดไฟเองนะ
สกายตามอยู่นะ อ้าว
อ้าวแล้วแล้วแล้วเรารู้เหรอประตูอยู่ไหน
เอ้าช่วยน้องไง เดินลงมาเดี๋ยวมันก็เจอ
เออ
จะเป็นเขาวงกตอะ
เขาวงกต
อุ้ยผิดทางอุ้ยเบลมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่ว
เออ
แน่ใจนะเบลเบล
มันเป็น ข้างหน้าไม่มีอะไรใช่ไหม
ผมว่าผมมั่นใจ
อย่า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 เพิ่งเปิด
นี่ไงเจอไฟแล้ว
มาจะเปิดให้
เราหาทางออกก่อนไหมเราค่อยเปิดไฟ
เปิดแล้ว
อ้าวเปิดแล้ว
คลิปนี้นะครับวันนี้ผมมีโค้ดมาแจกให้ทุกคนกันนะครับผมซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับและรหัสนี้จะมีอายุเพียงสามวันเท่านั้นหลังจากลงคลิปนี้นะครับอ่ะพอน้องๆเข้าเกมมาแล้วนะครับให้กดไปที่ศูนย์กิจกรรมนะครับผมแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับแล้วมาดูที่ศูนย์แลกโค้ดของขวัญตรงนี้เลยนะครับผมแล้วให้ทุกคนเนี่ยกรอกโค้ดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่าพอกรอกเสร็จแล้วนะครับไปที่กระดิ่งเลยนะครับแล้วทุกคนก็ไปกดรับได้เลย
ก็เปิดเดี๋ยว
โอ้ย
ชิบ
ก็ออกไม่ได้
หายแล้ว
อะไร เฮ้ยได้ยินเสียง
เสียงใครเดิน สีอาจารย์เป็นสี
ไอ้แล้วถูกขังเอาไงเอาไง <laughs> วิ่ง
พี่หนูตัวใครตัว
วิ่ง วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง
มันแล้วนะพี่
เบล
วิ่งสวน
ทางนี้
หนู
วิ่งสวน
เบล
ไม่รู้หนูไม่รู้
ผี
ทางนี้หายใจไม่ออก ทางนี้
เอาเอาทางตัน
ไม่ตันนี่ไง
หนูตายอ่ะ
เจอหุ่นอีกแล้ว
หนูโดนครูตบหน้าหนูโดนครูตบหน้าหนูหนูหนูโดนครูตบหน้าครูตบ
เบล
ทางไหน
หน้าหนู
มาสักทางนึงอ่ะนี่ไงทีอยู่นี่หันหลังมา
ไปทางไหนต่อ
เอาเดี๋ยวแล้วเบลว่ะ
พ่อพี่อยู่
เอาเบล
เออพ่อพี่อยู่ไหนอะอย่าทิ้งหนู
เอาเบลอยู่ไหนอ่ะ
ผมผมผมกลับผมวิ่งกลับมาตรงจุดตะกี้อะจุดเริ่มอะ
เอา
อ้าว
เจอครูเหรอครูเป็นสีอะนะ
ใช่ผมเจอครูเป็นสี
เบลอยู่ไหนเอ้ย
เฮ้ยคุณสกาย ไม่ถูกใจคุณสกาย
แฮ่
เอาไม่รอเบลเหรอ
พี่
ดิมไปรับเลย
พี่
เอานี่ไงเบล
พี่ด้านหลัง
อุ้มน้องออกมาพี่
พี่หนูไปไม่ได้อะครูเขาดักอะ
เบล <laughs>
ครูเขารักผมมากเลยอะ
เอางี้ วิ่งวิ่งไปเลยเบลเบลวิ่งผ่านไปเลย
เออ
ผมวิ่งผ่านแล้วแต่ครูเขาจะตบหน้าหนูเลยเขาดักเลยอะ
ก้มหน้าก้มหน้าแล้ววิ่งเลย
งั้นรอรอให้เขาไปทางอื่นก่อน
โอ้
หนูหนูไม่จะรอดไปทางไหนอะมันตันหมดเลยอะ
ต้องให้เขาตามดีม ต้องให้เขาตามดีม
อ้าวแล้วพวกมึงอะ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
ก็รอ เอาตรงนี้แหละ
อ่ะ
กลัวไม่ไม่
ตามนั้นเบล
มาครูครูอยู่ไหนหนูไม่กลัวครูแล้ว
ไหว
เบลเบลเบลวิ่งฝ่ามาเลย
หนูขอโทษที่หนูไม่ส่งไว้นี้ หนูขอโทษที่หนูไม่ทำส่งทำงานส่งหนูขอโทษ
เบลฝ่ามาเบลข้างหน้าข้างหน้าไปไปเร็ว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 
วิ่งไปเร็ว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 
อ่ะ ไปอยู่ไปอยู่ฮะไปอยู่ไปอยู่ เออมันมี
โอ้
โอ้ยกว่าจะเจอกัน
หุ่นอีกแล้วอ่ะ
มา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 พี่มามามาเนี่ยลิฟต์เข้าเลยเข้าเลย
โอ้ เหนื่อย
เข้าเลยเหรอ
ไปไปไป เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
อาทีเข้าไป
เหนื่อยอ่ะครูเพ็ญศรีแกดักแกดักแบบให้หนูส่งงานให้ได้อ่ะ
อ่า กว่าจะเจอกัน
ลงมาชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้าทำไมมัน
เฮ้ย
ลบหนึ่ง
เป็นใต้ดินน่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ลิฟต์
ลบหนึ่ง
ลง
ลิฟต์มันเสียเหรอ
โรงเรียนมีชั้นใต้ดินเนอะ
เฮ้ยพี่
อ้าว
ฮะ ใครน้ำหนักเกิน
สวยละ
ชิบหายแล้ว
เบลเปล่า
พี่น้ำหนักเกิน
เบล
ไม่อัน ไม
เปิด่เปิด ที่ไหนวะนี่
หยุดด้วย
เปิดตีถีบละอะถีบถีบประตูออก
อะไรอ่ะ
โอ
โอ้โห
อุ้ย
้
พี่
ทำ
วิ่งวิ่ง
โรงเรียนเรามีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
พี่ก็ไม่รู้เอาวิ่งเอา
วิ่งเลย
วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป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 
ไปไปแล้วเราไม่กลัวจะมีอะไรโผล่มาด้านหน้าเหรอพี่
ทีระวังข้างหน้าด้วยนะ นั่นสิ
ไม่รู้ว่า
เรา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 ค่อยๆไปดีกว่า
อ่าได้ได้ได้ค่อยๆ
กลัวเหลือเกิน
เหมือนข้างหน้าจะเป็นทางออกหรือเปล่า
เออน่าจะใช่นะ
ไม่เป็นไรคุณสกายแล้วค่อยส่งคนสองคนด้านหน้าเข้าไปก่อนถ้าเราเจอผี
อ่าใช่ใช่ใช่ ทางออก
เรา
มามามา
พี่ดี
ก็วิ่ง
ม
โอ้ยเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยก็ในโรงเรียนนี่นี่มันตึกเก่านี่วะเอ้าตก
อะไรอ่ะ
แต่มันตะมันดูเก่าผิดปกตินะ
อ่า ซ้ายขวา
ใช่ อะไรวะเนี่ย
นี่มันด้านหน้าสนามบาสตะกี้แล้วห้องตะกี้
ประตูล็อกเหรอพี่
อ้าว
พี่
ก็เนี่ย
นี่ไม่ใช่ว่าห้องที่ตอนแรกเราเห็นเป็นมันมีใครยื่นมือมาเหรอ
เออนั่นดิเอาแล้วเขาประตู
เนี่ยมือเนี่ย
แล้วทำไมอาคารเราเก่าขึ้นอ่ะพี่
รู
มันไม่น่าใช่แล้วนะแล้วประตูทุกอย่าง
ทำไมมันดูเก่าไปหมดเล่ย
พี
หูยพี่
แล้ว
เออ
ดูห้องน้ำดิ
หนึ่งพี่พี่เคยได้ยินเรื่องตำนานอันนี้ไหมผีอันเนี้ย
อ่าเบลไม่เอาสิ
พี่แต่มันใช่เลยนะพี่ที่เราจะแบบเหมือนเรามาอีกมาอีกมาอีกที่หนึ่งอะมาอีกมิติอะ
พี่ มัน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 มีจดหมายพี่มันบอกว่าหากมีผีอยู่รอบๆโปรดไปซ่อนในห้องและอย่าลืมปิดประตู
แล้วมันจะแล้วผีจากไหนอ่ะ
ไหนอะไปพี่แล้ววิ่งหนีเธอเฮ้ย
เราต้องซ่อนห้องไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไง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 
พี่
อ๋อเนี่ยผีบนเพดานวิ่งวิ่งวิ่ง
เข้าเข้าเข้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
พี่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 หลัง
เฮ้ย
โอ้ย
พี่พี่หลังหลังหลัง
อะไรข้างหลัง
อุ้ยข้างหลัง
หลังหลังหลัง
อะไร
ก็มี
หลัง โอ
โอ้โห้
เอาไงอะ
เอาไงอะเอาไงอะ
แป๊บนึง เอาคิดไม่ออกเหมือนกันแต่เป็นผีบนเพดาน อันนี้เราต้องเราต้องเลี่ยง
ทำไงอ่ะ
ใช่เลยแต่ที่พวกพี่พวกรุ่นพี่ก็รุ่นพี่ปีที่แล้วที่เขาจบไปเขาเคยเล่าให้ฟังอยู่
อ่ะ เออใช่ เอาไงดีวะ
ไปไปออกออกออกได้ยังอ่ะพี่
ลองดู
ไม่รู้
ไม่เหมือนจะได้ไหม
การ
ว้ายว้ายว้าย
การการการเข้า มา โอ้โหกำลังวิ่งมาหาเราเลยพี่เมื่อกี้
โอ้ย เราจะออกยังไงวะเนี่ย
ต้องวิ่งหรือเปล่า
ไม่ได้เราต้องเลี่ยงคุณสกาย
เนี่ย
ไอ้แล้วทำไงวะเนี่ย
เราหัว รอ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 เสียงมันเบาลงก่อน
อะไร
โอเค อุ้ยเสียงหัวใจใครเต้นโคตรแรงเลย
แป๊บนึงรู้สึกว่า
ไปแล้ว
ของพี่อะ
อุ้ยเสียงเสียงมันยังอยู่ใกล้ๆเราอยู่เลยพี่
ทีดูให้หน่อย
ดูดูดู
ไปมัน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 ไปไกลแล้วพี่
ไปไปไป
พี่มันกลับแล้วพี่มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เฮ้ย
วิ่ง
มาแล้วพี่มันกลับ
เฮ้ยวิ่ง
เข้าม
มาแล้ว
วิ่ง
า
ปิดประตู
ปิดปิด
เฮ้ย
รู้แล้วรู้แล้วตอนตอนที่มันไปไกลๆอ่ะเรารีบไปแอบอีกห้องหนึ่งเพื่อ checkpoint
ได้
อ๋อ
มั้งนะ
โอเค
มั้ง
มา
พี่แต่ตอนนี้ไม่ได้นะ
ไอทีอย่าพึ่ง ไป
พี่มันใหม่แล้วมันใหม่แล้วมันใหม่แล้ว
เอาเอากูกู
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยกูสัก
กูแอบในห้องน้
เฮ้ยอย่าเปิด
เอาไงตรงนู้นก็มีผีเนี่ย
สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรครับ
ไป
มันมาอีกแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าไป ไอ้เหี้ย
ผมรอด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 
หนูไป หนูไปไม่ได้
ไป ไปไปอีกห้องหนึ่งก่อนเลย
มาเร็ว
ไปวิ่งดิที
ผมหอบพี่ผมหอบปิดปิดเลย
เบลรอก่อนแล้วเบล
มันมันมันจะมาหาหนูไม่ได้เลยอะพี่มันแค้นอะไรหนูหรือเปล่าอะ
เบล
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเสียงเงียบสักพักแล้วเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้แล้วเบลวิ่งเข้ามานะเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวพี่ปิดเลย
ครับ ใช่
โอ้ย
รอกัน
หลอน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มันโอ้ย
โอ้ยเสียงโคตรใกล้
เสียงมันยังอยู่ใกล้ๆหนูอยู่เลยอะพี่
ทำไมเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้
เอาไงดี
แป๊บนึงนะพี่หนูมีคำถามมันแค้นอะไรหนูหรือเปล่า
นั่นดิ
ทำไมต้องเป็นหนูอะ
ไม่กล้าออกไป
เอางี้เบล สามสองหนึ่งวิ่งออกมาเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ก่อนไม่ได้หนูเปิดหนูจะไปเช็คเดี๋ยวหนูเปิดประตูเช็คแป๊บนึงนะ
โอ้ย มันอยู่หน้าประตูอะมันอยู่หน้าประตูเราอะ
เอาไม่นะประตูแล้วแปลว่ามันก็อยู่ใกล้ๆหนูอะดิ พี่เราอยู่เงียบๆก่อนมาเราลองยืน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ปิดปิดดิ
ปิด
อย่าแย่งกันปิดอย่าแย่งกันปิด
รู้แล้ว มันจะวิ่งไปวิ่งมาเว้ย
เราลองยืน
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วระหว่างเนี้ยเบลมาได้เลย เบล
เบียร์มาเลยเบียร์มาเลยเบียร์มาเลยเร็ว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 
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
ปิด
ปิด
โอเค
โว้
รอเสียงไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราเข้าไปอีกห้องหนึ่ง มันไปแล้วไปนำให้วิ่งเร็ว
ใครจะนำมาคราวเนี้ย
เปิดเปิดเปิดไปไปเข้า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 
เข้า มา
เข้ามาเข้ามา
ปิดปิด
ปิด
โอเค
มันนึงขอพักก่อนขอพักก่อน
เราเข้าใจเราเข้าใจแล้วว่ามันต้องต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามันไปตรงนู้นเราก็รีบวิ่งไป
รอไปฝั่งนู้น
รอมันรอมันเดินเดินวนกลับไปอีกแล้วไม่มันเดินไปทางขวาอยู่เราต้องรอให้มันไปทางซ้าย
ทางทางแรกที่เราเข้าเข้าประตูแรกอะ รอกัน อย่าเพิ่ง หนึ่ง สองสามไปวิ่ง มาแล้ว
วิ่งไงพี่ตูนวิ่ง
ประตูนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
ปิดปิดปิด
โอเค อ่าเข้าใจละ
เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสามไป
รอด้วย
ประตูไหนประตูไหนเอาเอาข้างหน้า
ข้างหน้าไม่น่าเข้าเท่าไหร่เลย
มันวิ่งมาแล้ว
จะเข้าจริงเหรอพี่ดีม
โอ้ยมันไม่มามาไม่ถึงมันมาไม่ถึง
โอเคโอเคเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเหี้ยเด็ก
วิ่ง
พี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่ไหนนี่
ทางนี้ ทางไหน อุ้ยเด็ก
เรา เราอย่าไปจ้องหน้ามันนะพี่
อ๋อมานี่มานี่ไอ้ อ๋อ
พี่เบิ้ม
อ๋ออย่าต้องต้องเราต้องรีบไปรีบรีบไปเลยอ่ะอย่าอย่าเออระหว่างนั้นเออใช่ใช่ใช่ต้องรอต้องรอให้มันเป็นระบบไป
เอ้ยไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ อะพี่
ได้เบลพี่มาแล้ว
หนูไม่ได้อ่ะหนูวิ่งแล้วมันมันตะปบหนูเลยอ่ะ
ไหนเบลอยู่ไหน
นั้นนั้นเบลเบลเบลอ้า
เอางี้เดี๋ยวพี่ล่อให้ให้มันตบพอมันตบปุ๊บอะเบลวิ่งมาเลยนะ
ใช่
เราอย่าจ้องหน้าตุ๊กตานะพี่มันมันมัน
มันตบแล้ว
เบลไปก่อนไปเลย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 
อ่ะวิ่งมา เออโอเคไปเราไปต่อเลย
แล้วแล้วแล้วทีแล้วคุณเทียอ๋อ
เนี่ยนี่นี่
อย่ามองตุ๊กตาอย่ามองอย่ามอง
อย่ามองนะ
อย่ามองอย่ามองนะ โอเคเราเราเราใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคนเราจะได้ออก
ผมไม่รู้ผมไม่มอง
ต้องไปไหนต่อ
จากที่นี่แล้ว
โอ้ย
ตามตามมา
พี่แต่ว่าด้านนอกมีคุณ
เออว่า
โอ้โหโหโหแล้วไปยังไงอ่
อันนี้ต้องไปไงอ่ะ
เราเราต้องเข้าไปใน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 เนี้ยในสนามบอลเนี้ยเห็นไหมเห็นทางออกมาอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะเห็นไหม
ะ มัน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 
นั่นสิมาเป็นไงเป็นกันพี่
ต้องล็อกหลบมันเหรอ
โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เขาอาจจะไม่ทำอะไรเราก็ได้มั้ง
ทีเก็บแรงวิ่งไว้ดีกว่าน้องชาย
เฮ้ย ถอยหลังอยู่พี่
ค่อยๆย่อง
ค่อยๆย่อง
ทีถอยหลังระวังเจอเต็มๆนะ
<laughs>
หนูวิ่งให้แต่หนูแต่หนู
เจอเอาเลย ผู้หญิงแมนสุดแล้วเอาเลย
ใช่แล้วให้ผู้หญิงน
หนูนำให้ได้ถ้าไม่ใช่หุ่นตะเกีย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ว้าย
เฮ้ย
เขาเขาอันนี้ด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไปไหนอะ
ำเอาหาย
เขา
วิ่งเลยป่ะวิ่งเลยป่ะวิ่งวิ่งเลยไหม
คือ ไม่ไม่เขาเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเพราะงั้นเราอ่ะต้องพยายามอย่าให้เขาเห็นเว้ย โอเคไหม
ต้องแอบเหรอ
เราเราจะวิ่งริมริมก
โอเค
เอ้ยมันุมีมันมีกุญแจพี่มีกุญแจ
ญแจ กุญแจทางออกไงทางออกจากไอไอห้องเรียน กุญแจสำหรับประตูข้างสนามฟุตบอลแล้วคุณจะเห็นประตูหลังคุณก็หนีออกมาโอ
กุญแจอะไรอะ
โอ้ย
เค หนีวิ่งตามมาด่วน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 
ตามเสื้อม่วงตามเสื้อม่วง
ตามฉันมา
มันอยู่ไหนอะ
นายก็นำไปสิ
กำลังนำใจเย็น รอก่อน
หอบ
อย่าหัน
เราเหนื่อย
อย่าหันข้างเด็ดขาด
ก่อขอบก่อขอบทุกคนก่อขอบ
ก่อขอบไว้ เอามันโอ้โหมันบังคับให้เราไปตรงกลาง เอาขอบเหมือนเดิมเร็ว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 
มองหน้ามองหน้าไว้มองข้างหน้าไว้อย่ามองข้างหลัง
อย่าหันหลังเด็ดขาดทุกคน
โอ้โหกลัววิ่งก่อนแล้วกัน
เราใกล้ เฮ้ยตกใจเราใกล้ถึงความจริงแล้ว
ตกใจเสาไฟ
ไปไป
เราใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคน
หายใจ
เบล
ไปเร็ว
ไม่ออกอ่ะ
เบลยังอยู่ใช่ไหม
หายใจไม่ออกพี่
ไม่หอบอ่ะ
มันเหนื่อย
มา
ไปเบลคือสุดท้ายเบลวิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มามามาถึงแล้วไป ทางนี้ทุกคน
อย่าหันหลังกลับไปไม่งั้นเรา
กุญแจ
หนูหันไป
จะกลับไปอยู่ที่เดิม
กุญแจกุญแจ
นี่กุญแจกุญแจนี่แหละ
โอเคไปทุกคน
ไปไปไป
ไปเย้
โอ้
เนี่ย โอ้ย
กว่าจะได้ออก
Escape
อ๋อ
อ่า จบแล้ว
เออ
จำแล้ว
โอเคครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเรากันด้วยนะครับผมจะเป็นคุณสกายทีแล้วก็เบลด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง อี พี สองเดี๋ยวจะพาไปชมว่าแต่ละที่เป็นยังไงนะครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบาย
เออ
โอ้ยยังช็อก
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไม่หายเลย